ตกลงแล้วทาง Elon Musk กับ Tesla เนี่ยจะเอายังไงกับ Bitcoin กันแน่ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ผมปงคุณอยู่กับช่อง Digital Asset Live ช่องที่จะมาพูดคุยเกี่ยวกับสินทรัพย์การเงินการลงทุนในโลกอนาคตไปด้วยกันนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอบทความบทวิเคราะห์ในประเด็นที่เรียกว่าเป็นที่ถกเถียงแล้วก็ตั้งคำถามอย่างมากในช่วงนี้นะครับ นั่นก็คือในเรื่องของท่าทีของ Elon Musk แล้วก็ Tesla เนี่ยที่ไม่รู้ว่าจะเอายังไงกันแน่นะครับกับตัวคริปโตเคอเรนซีแล้วก็ Bitcoin เพราะว่าในก่อนหน้านี้เนี่ย Tesla ถือว่าเป็นกลไกสำคัญที่ทำให้ตลาดคริปโตเติบโตอย่างมาก ด้วยการที่ผู้นำองค์กรอย่าง Elon Musk ออกมาสนับสนุน Bitcoin แล้วก็คริปโตเคอเรนซีแล้วก็ตามมาด้วยความเคลื่อนไหวของ Tesla ที่ได้ทำการเข้าซื้อ Bitcoin และนอกจากนี้ยังมีการรองรับการชำระเงินด้วย Bitcoin อีกด้วยนะครับแต่เอาไปเอามาเหมือนกับว่าทางสาวกคริปโตเนี่ยจะโดนหักหลังกันดื้อๆด้วยการที่ Tesla ยกเลิกการรับ Bitcoin ไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็คือตัวของ Bitcoin เนี่ยซื้อรถ Tesla ไม่ได้แล้วนะ โอเคล่ะ สิ่งที่เคลียร์ในตอนนี้ก็คือ Tesla ไม่ได้สนับสนุน Bitcoin ในแง่ของการเป็นตัวกลางในการแลกเปลี่ยนหรือว่าเป็น currency นะครับ พวกเขาจึงไม่ได้มีนโยบายในการรับชำระ Bitcoin อีกต่อไป แต่ว่าในด้านของการเป็น asset class ตัวหนึ่งหรือว่าเป็น store of value เนี่ยก็ยังคงเป็นที่ตั้งคำถามนะครับ ว่าทาง Tesla เนี่ยยังถือ Bitcoin อยู่หรือเปล่า เพราะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยต้องยอมรับว่า Twitter ของ Elon Musk เนี่ยสร้างความสับสนในประเด็นนี้พอสมควร เพราะว่า Elon Musk เนี่ยได้ raise หลายประเด็นที่ดูจะเป็นข้อเสียของ Bitcoin ขึ้นมา ซึ่งบางทวีตเนี่ยมันชวนให้ตีความได้ว่า Tesla กำลังจะเทขาย Bitcoin แต่ว่าในอีก สองสาม ทวีตต่อมาเนี่ยก็กลับมีท่าทีที่แตกต่าง อย่างในทวีตนี้ที่ได้ raise ประเด็นของเรื่องผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เกิดจาก Bitcoin นะครับเพราะว่าในบทความนี้ก็มีประโยคนึงที่บอกว่า Tesla คงยังไม่ขาย Bitcoin ในเร็วๆนี้หรอก มันก็เลยสร้างความสับสนงุนงงกันว่าสรุปแล้วจะเอายังไงกันแน่ นอกจากนี้ในช่วงค่ำคืนแห่งฝันร้ายเนี่ยทาง Elon Musk ก็ได้ทวีตว่า Tesla has diamond hand นะครับ ซึ่งมันก็ชวนให้ตีความว่า Tesla เนี่ยยังคงถือ Bitcoin ทั้งหมดเอาไว้ไม่ได้มีการขายออกมาแต่อย่างใด แต่ความจริงจะเป็นอย่างไรนั้นก็ต้องรอดูเฉลยกันอีกที และนอกจากเรื่องของ Bitcoin แล้วเนี่ยทาง Elon Musk ก็ยังได้ทวีตถึงตัว Dogecoin อยู่เรื่อยๆ อยู่เนืองๆนะครับ ก็เรียกว่าเติมกาวไม่หยุดเลยทีเดียว ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดการถกเถียงเป็นที่มากมายว่าตกลง Elon ชอบ Doge แล้วไม่ชอบ Bitcoin หรือเปล่า หรือว่าชอบทั้งคู่ แล้วส่วน Tesla ล่ะยังถือ Bitcoin ไหมจะสนับสนุนคริปโตเคอเรนซีหรือเปล่า ซึ่งมันก็เลยทำให้เกิดข้อถกเถียงกันมากมายถึงความน่าจะเป็นในกรณีต่างๆ ว่าตกลงแล้ว Elon Musk เนี่ยชอบทั้ง Bitcoin ชอบทั้ง Doge หรือว่าจะเอา Doge ตัวเดียว เพราะในมุมหนึ่ง Tesla ก็เป็นบริษัท tech ที่น่าจะชอบ Bitcoin นะ แต่ในมุมหนึ่งเนี่ย Bitcoin ก็มีประเด็นในเรื่องการทำให้โลกร้อน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเอ Tesla คุณจะเป็นบริษัท อี วี ที่ทำให้โลกสะอาดไม่ใช่เหรอถ้าการสนับสนุน Bitcoin เนี่ยมันดูย้อนแย้งนะซึ่งในเรื่องราวทั้งหมดนี้ก็มีบทวิเคราะห์หนึ่งจากทางรอพอซึ่งเป็น ซี อี โอ ของทาง Real Vision เนี่ยที่วิเคราะห์ประเด็นของ Tesla กับ Bitcoin เอาไว้อย่างน่าสนใจก็เลยเอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับ คีย์หลักสำคัญที่จะสามารถอธิบายเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้เนี่ยรอพอบอกว่าคุณต้องเข้าใจก่อนว่าตอนนี้เนี่ยเรากำลังเข้าสู่ Age of Community หรือก็คือยุคแห่งมวลชนนั่นเองนะครับความหมายที่รอพอจะสื่อก็คือด้วยความก้าวหน้าของเทคโนโลยีเนี่ยทำให้ในปัจจุบันเนี่ยการสื่อสารต่างๆเนี่ยมันค่อนข้างเสรีทำให้เสียงแล้วก็ทิศทางความคิดของมวลชนเนี่ยมีผลอย่างมากต่อทิศทางการพัฒนาของโลกนะครับคือเมื่อเทียบกับยุคก่อนๆที่บทบาทของชุมชนเนี่ยไม่ได้มีผลมากเท่านี้ก็คือประมาณว่าใครมีเงินเยอะก็มีอำนาจเยอะนะครับแบบว่าบริษัทไหนเนี่ยจะพัฒนาได้มากแค่ไหนมันขึ้นอยู่กับทุนทรัพย์เป็นหลักแต่ผิดกับตอนนี้ที่ลำพังเพียงแค่เงินอย่างเดียวเนี่ยดูจะไม่ได้สร้าง Impact มากเท่าแต่ก่อนเพราะว่าถ้าสิ่งที่คุณต้องการทำเนี่ยมันขัดต่อความคิดเห็นของสังคมเนี่ยก็มีโอกาสสำเร็จได้ยากต่อให้คุณจะมีเงินมากแค่ไหนโดยรอพอได้ใช้คำว่า it's not corporation that hold power ก็คือมันไม่มีกลุ่มบริษัทใดที่กุมอำนาจได้มากอีกต่อไปถ้าพวกเขาปราศจากมวลชนที่สนับสนุนนะครับคำถามคือแล้วมันเกี่ยวอะไรกับ Bitcoin กับ Tesla นะครับคืออย่างนี้ครับในภาพลักษณ์ของ Tesla เนี่ยดูจะเป็นบริษัทเทคโนโลยีที่มีทิศทางที่จะทำให้โลกนี้สะอาดขึ้นก็คือรักสิ่งแวดล้อมมากขึ้นถูกไหมฮะซึ่งมันก็เลยสวนทางกับ Bitcoin ที่มักจะโดน raise ประเด็นในเรื่องการใช้ไฟฟ้าที่สิ้นเปลืองนะครับแล้วก็ด้วยความว่ามีเหมืองขุด Bitcoin จำนวนมากที่อยู่ในจีนเนี่ยซึ่งแหล่งพลังงานไฟฟ้าในจีนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นพลังงานจากถ่านหินหรือว่าอะไรก็ตามที่มันปล่อยมลพิษน่ะทำให้ Bitcoin ก็มักจะโดนโจมตีว่าที่มาของไฟฟ้าที่นำมาขุดเนี่ยมันเป็นพลังงานที่ไม่ค่อยสะอาดนะครับคือปล่อยทั้งมลพิษทางอากาศแล้วก็ก๊าซเรือนกระจกที่ทำให้โลกร้อนนะครับคือจริงอยู่ว่าทุกครั้งที่ประเด็นนี้ถูก raise ขึ้นมาก็จะมีข้อโต้แย้งว่าพลังงานที่ใช้ในการขุดบิตคอยน์มันก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้นน่ะแต่ว่าอย่าลืมว่าสุดท้ายแล้วมันก็คือเรื่องของภาพลักษณ์นะเพราะอย่างหนึ่งคุณต้องไม่ลืมว่ากำไรหลักจากทาง Tesla ตอนนี้เนี่ยไม่ได้มาจากยอดขายของรถนะครับแต่ว่ามันมาจากเงินสนับสนุนจากทางรัฐบาลที่เขาให้เงินอุดหนุนบริษัทที่มี ทิศทางการพัฒนาเทคโนโลยีที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมโลกนะครับ เพราะว่านโยบายด้านการรักษาสิ่งแวดล้อมเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกธีมใหญ่ที่ทางสหรัฐแล้วก็ทางยุโรปเนี่ยกำลังให้ความสำคัญอยู่ทำให้ Tesla เนี่ยได้รับประโยชน์จากนโยบายนี้เนี่ยอย่างมหาศาลนะครับ ซึ่งก็ต้องไม่ลืมว่าคนที่ให้เงินสนับสนุนเขาเนี่ยไม่ค่อยถูกกับบิตคอยน์เท่าไหร่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรัฐบาลสหรัฐที่พยายามจะเก็บภาษี ทางธนาคารกลางที่กำลังเร่งพัฒนา digital currency หรือว่าทาง อี ซี บี ธนาคารกลางยุโรปเนี่ยที่มักจะมีข่าวว่าบุคลากรของเขาเนี่ยจะออกมาโจมตีคริปโตเคอเรนซีอยู่บ่อยๆ มันก็เลยเป็นประเด็นที่ว่าถ้าเกิดว่า Tesla เนี่ยแสดงท่าทีสนับสนุน Bitcoin อย่างเต็มตัวเนี่ยจริงอยู่ว่าทาง Tesla เนี่ยจะได้ประโยชน์จากการนำ digital asset มาปรับใช้เนี่ยทำให้ตัวเขาที่เป็นบริษัท tech อยู่แล้วเนี่ยทรงพลังมากขึ้น แต่มันก็ดูจะสุ่มเสี่ยงเกินไป เพราะว่ามันอาจจะถูกตีความได้ว่าทาง Tesla เนี่ยจะเป็นปฏิปักษ์ต่อรัฐบาลแบบโดยตรงทำให้พวกเขาอาจจะไม่ได้รับเงินสนับสนุนจากนโยบายโลกร้อนอีกต่อไป แต่เรื่องราวมันยังไม่จบเพียงเท่านี้ เพราะว่ามันยังเหลือตัวละครอีก สอง ตัวที่ยังไม่ได้ถูกกล่าวถึงนะครับ นั่นก็คือตัวของ Elon Musk แล้วก็ Dogecoin นั่นเอง เพราะว่ารอพอเนี่ยไม่ได้มองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องบังเอิญนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วตัวของ Dogecoin เนี่ยเป็นทางออกที่ลงตัวมากเลย เพราะว่าด้วยความเป็นเหรียญมีมของมันเนี่ยทำให้ภาพลักษณ์ของ Dogecoin เนี่ยไม่ได้แบบก้าวร้าวกับรัฐบาลขนาดนั้น ซึ่งกระแสของ Dogecoin ในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยพอมันเป็นที่รู้จักแล้วก็อยู่ในกระแสเนี่ยมันก็เป็นการเชิญชวนให้ผู้คนเนี่ยถือเหรียญนะครับ ก็เลยเกิดการแพร่กระจายของการถือเหรียญแล้วก็มีการขยายชุมชน Dogecoin นั่นเอง ส่วนในประเด็นเรื่องการใช้พลังงานที่สิ้นเปลืองเนี่ยคือจริงอยู่ว่า Dogecoin เนี่ยมันใช้ Proof of Work ใช่ไหม แต่ด้วยความว่าเจ้าของเก่าเนี่ยไม่ได้พัฒนาอีกต่อไปทำให้ Elon Musk เนี่ยสามารถเข้ามามีบทบาทในการปรับเปลี่ยนเหรียญ Dogecoin ได้ง่าย แล้วดูเหมือนว่าจะมีทิศทางในการเปลี่ยนกลไกของเหรียญให้เป็น Proof of Stake เพื่อให้มันประหยัดพลังงานมากขึ้นนะครับ ซึ่งนี้พูดเฉพาะในมุมของ Tesla ก่อนนะ เพราะว่าด้วยความว่า Tesla เนี่ยเป็นบริษัท tech คือเขาจะได้ประโยชน์อย่างมากในการนำคริปโตเคอเรนซีมาประยุกต์ใช้เนี่ยโดยเฉพาะในระบบ Payment ต่างๆ แต่แทนที่เขาจะเลือก Bitcoin ที่สุ่มเสี่ยงเขาก็ไปเลือกเหรียญอื่นแทน ซึ่ง Dogecoin ก็ดูจะเป็นตัวเลือกที่ดี เพราะว่าคนส่วนใหญ่ก็จะประมาทมันนะนะ ส่วนประโยชน์ของ Elon Musk ที่ได้จากการ endorse Dogecoin เนี่ยทางรอพอเนี่ยได้วิเคราะห์ว่า Elon Musk เนี่ยเขาต้องการที่จะเป็นไอคอนเกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนแปลงการบุกเบิกสิ่งใหม่นะครับ แต่ถึงแม้ว่าเขาจะมีชื่อเสียงอย่างมากเนี่ยทว่าสิ่งหนึ่งที่เขาขาดก็คือเรื่องของ community หรือว่าชุมชนที่ให้การสนับสนุนแล้วก็เป็นกระบอกเสียงให้เขาแบบเข้มแข็งอะนะครับ คือจริงอยู่ว่าคนชอบเขาอะเยอะนะ แต่ว่ามันไม่เกิดการรวมตัวของคนที่ชอบเขาไง เพราะอย่างที่บอกไปว่าปัจจุบันเนี่ยมวลชนถือว่ามีบทบาทอย่างมากในการ drive ทิศทางต่างๆของสังคม ซึ่งภารกิจต่างๆของ Elon Musk นั้นอย่างเช่นการฝังชิปในสมอง หรือว่าการย้ายดาวไปอยู่ดาวอังคารอะไรเงี้ย ซึ่งเป็นความคิดที่ตาม common sense คนส่วนใหญ่เนี่ยมันดูจะเพ้อฝันเกินไปหน่อยเนี่ยมันทำให้ Elon ต้องเจอกับแรงเสียดทานต่างๆ ที่เป็นอุปสรรคกับภารกิจของเขา มันก็เลยทำให้ตัวของ Elon เนี่ยต้องสร้างชุมชนขึ้นมา ซึ่งวิธีการที่เขาใช้ก็คือการ endorse ตัวเหรียญ Dogecoin นั่นเอง เพื่อจะทำให้เกิดเป็นการรวบรวมชุมชนของคนที่เชื่อมั่นในตัว Elon นะนะครับ และชุมชนนี้ก็จะกลายเป็น supporter คนสำคัญเป็นกระบอกเสียง แล้วก็เป็นเกราะป้องกัน Elon เนี่ยทำให้ตัวของ Elon เนี่ยสามารถเดินหน้าภารกิจในการสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ตามทิศทางที่เขาวางไว้ได้นะครับ แบบว่าจากเดิมที่ผู้คนในสังคมเนี่ยบอกว่าการไปดาวอังคารมันเป็นเรื่องเพ้อฝันเนี่ย แต่ในบรรดาผู้คนเหล่านั้นเนี่ยก็จะมีคนอยู่จำนวนหนึ่งที่เห็นด้วยกับ Elon แทรกอยู่นะครับ แต่พอมันอยู่อย่างกระจายเนี่ยทำให้พวกเขาเนี่ยดูเป็นแกะดำเขาก็จะไม่กล้าแสดงความคิดเห็นออกมา แต่พอ Elon สร้างชุมชนขึ้นมาเนี่ยทำให้คนในกลุ่มเหล่านี้เนี่ยได้มารวมกัน แล้วก็เออฉันเชื่อเหมือนกันเอ้ยฉันคิดเหมือนกันไปดาวอังคารมันไม่ใช่เรื่องยากเลยทำให้มันเกิดความมั่นใจขึ้นในชุมชนว่าเออจริง ๆ แล้วแนวคิดนี้มันเป็นไปได้เว้ยแล้วพอชุมชนมัน solid เพียงพอเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดการแพร่กระจายของแนวคิดนี้ออกไปสู่สังคม จนอยู่ดีๆ ทุกคนก็อาจจะเชื่อว่าการย้ายไปอยู่ดาวอังคารเนี่ยเป็นเรื่องง่าย แม้ว่าเทคโนโลยีจะยังไม่เกิดขึ้นนะครับ แต่เพราะความเชื่อนี้แหละที่สุดท้ายแล้วมันจะ drive ให้เทคโนโลยีนั้นเกิดขึ้นมาจริง ๆ แม่ก็เรียกว่าเป็นบทวิเคราะห์ที่ลึกซึ้งมากๆนะครับ ก็มาสรุปคลิปคลิปนี้กันนะครับว่าคุณได้รับความรู้อะไรบ้าง ก็คือในคลิปนี้ผมได้พูดถึงท่าทีของ Elon Musk กับ Tesla ที่มีต่อ Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency นะครับ เพราะถือเป็นประเด็นที่ถกเถียงกันในสังคมว่าตกลงแล้วแกจะเอายังไงกันแน่นะ ซึ่งก็มีบทวิเคราะห์จากทางรอพอออกมานะครับว่าคือคุณต้องแยกระหว่าง Tesla กับ Elon ออกจากกันก่อนนะ คือจริงอยู่ว่า Elon เนี่ยรวยเป็นอันดับสองของโลก แต่ว่าสถานะทางการเงินของ Tesla เนี่ยถึงแม้ว่าจะมีกำไรก็ตาม แต่ว่ากำไรส่วนใหญ่นั้นนะมันไม่ได้เกิดจากการดำเนินการนะครับ คือประมาณว่าขายรถยังไม่ได้กำไร แต่ที่ตัวเลขกำไรออกมาเป็นบวกนั่นเป็นเพราะเงินอุดหนุนจากทางรัฐบาลที่ให้การสนับสนุนบริษัทที่อนุรักษ์สิ่งแวดล้อมของโลกนะ มันก็เลยทำให้การที่ Tesla เนี่ยประกาศตัวว่าสนับสนุน Bitcoin เนี่ยมันดูจะสุ่มเสี่ยงไปหน่อย เนื่องจากว่า Bitcoin เนี่ยมักจะถูกโจมตีในเรื่องการทำให้โลกร้อนจากการใช้พลังงานไฟฟ้าแล้วก็ปล่อยก๊าซเรือนกระจก แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งก็คืออย่าลืมว่าคนที่จ่ายเงินสนับสนุนพวกเขาเนี่ยก็คือรัฐบาลนะนะไม่ค่อยจะถูกกับ Bitcoin เท่าไหร่ เพราะฉะนั้นมันเลยเป็นการดีกว่านะครับถ้า Tesla เนี่ยจะถอยห่างออกจาก Bitcoin ออกมาหน่อย แต่ว่าถ้าต้องการจะใช้ประโยชน์ทางด้าน Payment จริงๆเนี่ย อาจจะเลือกเป็นเหรียญตัวอื่นๆนะครับ ซึ่ง Dogecoin ก็ถือว่าเป็นตัวเลือกหนึ่งที่รอพอมองว่าไม่เลว เพราะด้วยความว่ามันเป็นเหรียญมีมเนี่ยอาจจะทำให้ทุกคนเนี่ยประมาทมันนะฮะ และถ้าจะมีประเด็นในเรื่องการเปลืองไฟเนี่ยการจะเปลี่ยนเหรียญ Dogecoin ให้เป็น Proof of Stake เนี่ยก็ดูจะไม่เหนือบ่ากว่าแรงศาสดา Elon Musk นะ นอกจากนี้การที่ Elon Musk ทำการสนับสนุน Dogecoin เนี่ยยังเป็นผลดีต่อตัว Elon Musk เองด้วย นั่นก็เพราะว่ามันทำให้ Elon Musk เนี่ยสามารถสร้างชุมชนของผู้คนที่สนับสนุนแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเขาได้ ซึ่งเราพอมองว่าพลังของมวลชนนี่แหละที่ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญในการ drive ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงด้านเทคโนโลยีต่างๆของโลกในอนาคต ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เป็นความคิดเห็นจากรอพอนะครับ ไม่ใช่fact ที่ถูกต้อง ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มันเป็นบทวิเคราะห์ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยอย่างไรเนี่ยก็ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับ อยากรู้เหมือนกันว่าเพื่อนๆส่วนใหญ่คิดว่ามันฟังดูสมเหตุสมผลหรือว่าฟังดูเพ้อเจ้อกันแน่ ก็ขอบคุณทุกคนที่นั่งฟังจนจบนะครับสำหรับช่อง Digital Asset Live ช่องนี้ผมก็ตั้งใจจะทำมาเพื่อจะเป็นพื้นที่ในการแลกเปลี่ยนความรู้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ Digital Asset Blockchain Cryptocurrency เอ็น เอฟ ที นะครับ เพราะว่าเทคโนโลยีนี้ถือว่าเป็นเทรนด์ขนาดใหญ่ของโลกที่จะเข้ามามีบทบาทกับชีวิตของทุกๆคนแน่นอน เพียงแต่ว่าตอนนี้มันเป็นช่วงต้นของการพัฒนาเทคโนโลยีเท่านั้นทำให้มันมีความคลุกรุ่นของข้อมูลอยู่มาก มีความเข้าใจถูกเข้าใจผิดอยู่มากมาย ซึ่งนั่นก็หมายความว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยผมอาจจะพูดผิดได้เหมือนกัน แต่ว่าการที่เรามาเปิดพื้นที่แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันเนี่ยสุดท้ายมันก็จะเกิดเป็นองค์ความรู้ที่ทำให้ทุกๆ คนเนี่ยเอาไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ อาจจะไม่ได้จำกัดแค่โอกาสในการลงทุนเท่านั้น แต่ว่าหลาย ๆ ครั้งเนี่ยคุณอาจจะได้พบเจอโอกาสที่จะสร้างงานสร้างอาชีพใหม่ ๆ นะครับ ซึ่งตัวผมเองก็หวังอย่างยิ่งว่ามันจะเป็นแบบนั้นสำหรับคลิปนี้ผมปุงก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ